อืม
คือแบบไม่ใช่แค่เราโดนอะแบบเราก็เห็นเพื่อนคนอื่นโดนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ กรอบความคิดอะคือเหมือนแบบพวกแฟนนางงามอะคาดหวังให้นางงามที่จะแบบมีทัศนคติที่ดีใช่ไหมอะไรที่มันแปลกแต่ตัวแฟนนางงามเองอะแบบว่า
อือฮึ แฟนนางงามบางคน
เออบางใช่ที่แบบ
<coughs> อืม
ก็ยังมีแบบชุดความคิดอะไรแบบเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่กว้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า คือถ้าแบบแฟนนางงามคือรักนางงามจริงๆควรจะรักที่แบบว่า ตัวนางงามคนนั้นเป็นแบบนั้นแบบนั้นไปเลยคืออะไรที่มันก็ดีอ่ะเราก็รับฟังไม่ใช่แค่เราแต่คิดว่านางงามทุกคนอ่ะเขาก็รับฟังอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นข้อดีที่แบบติเพื่อก่ออะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรบาง
อืม อืม
ที่มันแบบมันดูไม่ได้มีประโยชน์ต่อชีวิตเราอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
ใจไปทำไมหรือบางทีถ้าเรานึกสนุกขำๆก็อาจจะเราก็ต้องมีโต้กลับบ้างเพราะว่า คุณยังมีสิทธิ์วิจารณ์คนอื่นเลยเนกอะปะแล้วทำไมเราจะ ไม่ได้นั่นคือเรื่องปกติเลย อย่ามองว่าคนนั้น
แอช
ไม่แรงค่ะเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ
อืม
พี่ขิงเริ่มติดแบบ